ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 13 สิงหาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงเย็นของวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าจะกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ หาเรื่องไงจับตากุนซือคนใหม่ทีมชาติไทยชุดใหญ่คนต่อไปนะโดยกระแสมาแรงเป็นอย่างมากเมื่อทางจับตากุนซือทีมชาติไทยชุดใหญ่คนต่อไป จะเป็นมาโน่ โปรกิ้งหรือไม่หลังกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากหลังเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกนัดแรกที่บุรีรัมย์บุกไปเยือนถิ่นจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดที่มีผู้นำทัพคนใหม่อาเธอร์ปาปัสอดีตมือขวาของอังเก้ปอสเซโกกูยืนบัญชาการเกมที่ข้างสนามโดยการนี้ทางมาสดาอิชิอิทำได้เพียงแค่นั่งชมเกมอย่างเงียบๆที่ข้างสนามเพียงแค่เท่านั้นซึ่งหลังเกมดังกล่าวก็มีแฟนบอลจำนวนมากต่างเข้าไปคอมเมนต์กับทางเพจบุรีรัมย์ห่วงใยในอนาคตของมาสดาอิชิอิหลังจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรก่อนที่จะมีหนึ่งคอมเมนต์ของเพจบุรีรัมย์ได้โพสต์ตอบแทนแฟนบอลด้วยข้อความระบุว่าเขาจะไปสูงกว่านี้ครับจับตาให้ดีมาสดาอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยคนใหม่ใช่หรือไม่ต่อจากทางโบโน่โปรกิ้งใช่หรือไม่อันนี้ก็ยังไม่มีใครฟันธงนะครับแต่ก็มีแนวโน้มอยู่พอสมควรก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เขากันด้วยครับแล้วมาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงโหดหยุดไม่อยู่แล้วคริสเตียโน่ โรนัลโด้กด2ประตูพาทีมอัลนาเซอร์พลิกแซงคู่แข่งผงาดคว้าแชมป์แรกนะโดยการนี้คริสเตียโน่ โรนัลโด้โชว์ฟอร์มสุดโหดเหมายิงคนเดียว2ประตูพลิกสถานการณ์พาทีมต้นสังกัดอัลนาเซอร์เอาชนะอันทีรานไป 2-1 ในช่วงต่อเวลาพิเศษ 120 นาทีผงาดคว้าแชมป์แรกบนแผ่นดินซาอุดิอาระเบียได้สำเร็จในการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศอาหรับคลับแชมเปี้ยนคัพในครั้งนี้สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปคริสเตียโน่ โรนัลโด้นั้นมีคิวนำทัพอัลนาเซอร์ลงสนามนัดเปิดซีซั่นบุกไปเยือนถิ่นอัลอันติฟากที่มีสตีเวนเจอราร์ดอดีตสตาร์ดังลิเวอร์พูลคุมทัพในวันที่ 14 สิงหาคมที่จะถึงนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอมากันดีครับ เอาละยังไงยิงสดวันนี้เลยนะทีมชาติไทยชี้ชะตารอบชิงชนะเลิศในศึกคอนติเนนตัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพในครั้งนี้ โดยการที่นะผมทางฟุตซอลทีมชาติไทยนะฮะลงสนามรอบชิงชนะเลิศศึกคอนติเนนตัลฟุตซอลแชมเปี้ยนชิพ 2023 พบกับทางทีมชาติสหเช็กในครั้งนี้โดยการนี้จะเตะกันในเวลา 19:30 น.ณ บางกอกอารีนาถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play รอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมาทีมชาติไทยสร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมถล่มเอาชนะเมียนมาไป 5-0 ต่อด้วยถล่มเอาชนะหมู่เกาะโซโลมอนไป 10-1 และก็เอาชนะอัฟกานิสถานและรอบรองชนะเลิศไป 5-1 ส่วนอีกคู่นัดจัดอันดับ 3 เมียนมาพบอัฟกานิสถานเวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไป ถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play เช่นเดียวกันครับเป็นในวันงานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ ทีมชาติไทยยุทธ U3 ปีประเดิมอุ่นเครื่องพ่ายทีมชาติบาห์เรนนะ โดยงานนี้ทีมชาติไทยชุดU3 ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชระอิสระสิทโรลงอุ่นเครื่องพบกับทางทีมชาติบาห์เรนเตรียมความพร้อมก่อนศึกนะฮะการแข่งขัน AFF U23 ปี 2023 และวันที่ 17 ถึง 27 สิงหาคม ณ จังหวัดระยองประเทศไทย ผลปรากฏว่าเกมอุ่นเครื่องนัดแรกทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด U23 ปีพ่ายแพ้กับทางทีมชาติบาห์เรนไป 0-2 ซึ่งเป็นการแข่งขันอุ่นเครื่องแบบปิดที่สนามสุภากร ทั้งนี้ทางทีมชาติไทยชุด U23 ปีเตรียมประเดิมนัดแรก AFF U23 ปีพบกับทางทีมชาติเมียนมาในวันที่ 17 สิงหาคมที่จะถึงนี้ เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจทีมชาติไทยU23 ปีกันด้วยนะครับถือว่าต้องมีการแก้ไขเพิ่มเติมในครั้งนี้หลังจากที่ห่างหายไปกันนาน เรามาดูประเด็นข่าวจอบมานกันครับ เอาเรื่องยังไงอาเธอร์ปาปัสนั่งโต๊ะแถลงข่าวหลังเกมบุรีรัมย์บุกจงอางพยองโดยการนี้ทางอาเธอร์ปาปัสนะฮะเซ็งปราสาทไฟฟ้าจบสกอร์ไม่คมบุกไปเสมอจงอางพยองประเดิมไทยลีก 2023 โดยการนี้ความเคลื่อนไหวหลังเกมนัดประเดิมสนามศึกฟุตบอลไฮรักลีโวไทยลีก 2023 เมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมาบุรีรัมย์นะฮะบุกไปเสมอขอนแก่นยูไนเต็ดไป 0-0 แบ่งกันไปทีมละ 1 คะแนน ซึ่งอันนี้ อาเธอร์ปาปัสเองก็เป็นผู้ในการฝ่ายเทคนิคบุรีรัมย์เปิดเผยนะว่าเกมวันนี้ต้องยอมรับนะว่าเราไม่ค่อยพอใจผลการแข่งขันสักเท่าไหร่นักเกมวันนี้เราเล่นค่อนข้างจะยากเรามีโอกาสที่จะทำประตูหลายครั้งแต่จังหวะในพื้นที่สุดท้ายเราไม่สามารถปิดเกมได้โดยเฉพาะช่วง 10 นาทีสุดท้ายของเกมในครั้งนี้ โดยผู้ในการฝ่ายเทคนิคชาวออสเตรเลียกล่าวขอบคุณแฟนบอลนะว่าเกมนี้ถือเป็นเกมที่ 2 ต่อจากทางฟุตบอลแชมเปี้ยนคัพที่แฟนบอลตามมาเชียร์เราเยอะมากก็อยากจะให้ทุกคนนั้นช่วยสนับสนุนและให้กำลังใจเราแบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะสำหรับเกมต่อไปศึกฟุตบอลไทยรักรีโวไทยลีก 2023 นัดที่ 2 บุรีรัมย์จะกลับมาเปิดช้างอารีนารับการมาเยือนของลำพูนวอริเออร์ในวันที่ 20 สิงหาคมคิกออฟกันในเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปใครเป็นแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาได้ยังไงกัปตันช้างเผยหลังได้โอกาสในการลงสนามไทยลีกเป็นครั้งแรกนะโดยงานนี้กัปตันทัพช้างศึกโต๊ะเล็กเผยไม่ติดใจและว่าติดค้างกับชีวิตอีกแล้วหลังได้ลงสนามนัดประเดิมไทยลีกโดยกันนี้กฤษดาบงแก้วกองกลางของทางนครปฐมเผยความในใจผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวหลังได้ลงสนามในเกมที่เสมอกับทางการท่าเรือ FC 2-2 นัดประเดิมศึกบริโภคไทยลีกฤดูกาล 2023 โดยข้อความของกัปตันช้างที่ได้โพสต์ข้อความได้เผยนะว่าผมเนี่ยไม่มีอะไรติดค้างกับชีวิตของตัวเองอีกแล้วซึ่งเจ้าตัวก็ได้ลงสนามไปในเกมดังกล่าวเป็นตัวสำรองแทนที่ณัฐนันท์เบี้ยสำริดนาที 76 สำหรับทางโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของนครปฐมจะออกไปเยือนราชบุรี FC วันที่ 19 สิงหาคมเวลา 19 นาฬิกาที่สนามดราก้อนโซล่าพาร์คในขณะนี้เป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจท่านประธานกัปตันของเรากันด้วยนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ BG ปทุมเปิดตัวชุดแข่งถ้วยสโมสรเอเชียในช่วงซีซั่นใหม่ในครั้งนี้นะ โดยงานนี้ BG ปทุมนะฮะอดีตแชมป์ไทยลีก1สมัยเปิดตัวชุดแข่งขันสำหรับใช้ชุดลุยศึก AFC Champions League 2023 อย่างเป็นทางการก่อนยกพลบุกไปเยือนเซี่ยงไฮ้พอส FC วันที่ 12 สิงหาคมนี้โดยชุดแข่งดังกล่าวได้รับการออกแบบจากทางผลิตภัณฑ์ไนกี้สปอร์ตแวร์ชื่อดังระดับโลกสัญชาติอเมริกันโดยยังคงใช้รูปแบบเดียวกับชุดแข่งที่ใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอลรีโวไทยลีก 2023 แต่จะลดจำนวนสปอนเซอร์ลงเหลือเพียงแค่หน้าอกเท่านั้นตามกฎของ AFC ทางนี้ชุดแข่งขัน ACL 2023 ของ BG ปทุมจะมีให้แฟนบอลได้จับจองเป็นเจ้าของทั้งสิ้น 2 สีดังต่อไปนี้เริ่มที่เสื้อเหย้านะฮะ home jersey เสื้อคอกลมใช้สีหลักเป็นสีน้ำเงินแขนเสื้อสีกรมท่ามีสัญลักษณ์ไนกี้ตราสโมสรและก็โลโก้สปอนเซอร์สิงห์ตรงกลางหน้าอกเรียงจากบนลงล่างราคาตัวละ 999 บาทต่อมาจะเป็นเสื้อเยือน away jersey เนื้อเสื้อคอกลมใช้สีหลักเป็นสีขาวแขนเสื้อสีขาวมีแถบน้ำเงินตัดสลับกันมีสัญลักษณ์ในไนกี้ที่หน้าอกด้านขวาตราสโมสรที่หน้าอกด้านซ้ายและก็โลโก้สปอนเซอร์สิงห์ตรงกลางราคาตัวละประมาณ 999 บาทสำหรับ BG ปทุมจะออกไปเยือนเซี่ยงไฮ้พอส FC ในศึก AFC Champions League 2023 รอบเพลย์ออฟวันอังคารที่ 12 สิงหาคมเวลา 18:30 น.ณ สนามผู้ตงฟุตบอลสเตเดียมเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนในครั้งนี้นะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเอาได้ยังไงนิติพงษ์ดีใจหลังทำประตูได้พร้อมพาแข้งเทพคว้า3แต้มตามเป้าหมายนะ โดยงานนี้นิติพงษ์เสรานนท์แบ็คขวาทรูแบงคอกปลื้มหลังทำประตูได้แถมพาทีมเก็บชัยชนะเหนืออุทัยธานี FC ไป 4-1 เปิดหัวเกมแรกได้อย่างสวยหรู โดยงานนี้ควันหลงหลังเกมการแข่งขันเก็บ3แต้มของสโมสรทรูแบงคอกนะฮะอีกหนึ่งทีมเต็งแชมป์ศึกรีโวไทยลีก 2023 ปีบุกไปสอนเชิงอุทัยธานี FC ไป 4-1 ซึ่งหลังเกมเนี่ยทางนิติพลเสรานนท์แบ็คขวาของทัพแข้งเทพที่ทำได้1ประตูในเกมนี้ก็ได้ออกมาเปิดใจหลังเกมนะว่าก็ดีใจครับเราทำงานกันมาหนักมากแน่นอนว่าประเกมแรกเนี่ยยากเสมอและเราก็ออกมาเล่นนอกบ้านด้วยลูกที่ผมยิงได้ก็มั่วเอาครับหม่งไปงั้นแหละครับแต่ก็ดีใจครับเราทำประตูได้และทีมก็ชนะเท่ากับว่าทุกอย่างเนี่ยจบวันนี้แฟนบอลมากันเยอะก็ขอขอบคุณมากครับและเจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับทางนี้ทำสำหรับโปรแกรมศึกไทยลีกรีโวนะฮะ 2023 นัดที่ 2 ทรูแบงคอกเตรียมเปิดบ้านพบกับทางเมืองทองวันเสาร์ที่ 19 สิงหาคมเวลา 18 นาฬิกาณ สนามทรูสเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่อง AIS Play True Vision True Vision Now และก็ทีวีบอดแบนด์กิกะทีวีในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Pro King Style ประจำวันที่ 13 สิงหาคม 2566 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ